ธนาคารออมสินก็เตรียมเปิดนะคะให้ลงทะเบียนยื่นกู้สินเชื่อ SME มีที่มีเงินช่วยธุรกิจท่องเที่ยวเยียวยาโควิด 18 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ วงเงินรวม 10,000 ล้านบาทนะคะ ดอกเบี้ยต่ำปีแรก 0.1% ค่ะ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินบอกว่าธนาคารขานรับมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือด้านการเงินเพิ่มเติมเพื่อเยียวยาและเพิ่มสภาพคล่องธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องโดยมอบหมายให้ธนาคารออมสินจัดทำโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ SME มีที่มีเงินสำหรับธุรกิจท่องเที่ยววงเงินโครงการ 10,000 ล้านบาทเริ่มเปิดรับลงทะเบียนขอกู้ทางเว็บไซต์ของธนาคารตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ถึง 30 มิถุนายน หรือจนกว่าวงเงินจะหมด นายวิทัยบอกว่าโครงการนี้เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลสามารถใช้ที่ดินเปล่าหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นหลักประกันการขอสินเชื่อจากธนาคารเพื่อนำเงินกู้ไปเสริมสภาพคล่องให้กิจการหรือเพื่อไถ่ถอนที่ดินซึ่งทำสัญญาขายฝากกับเอกชนไว้ในช่วงวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม 2563
โดยธนาคารออมสินให้วงเงินสินเชื่อต่อรายไม่เกิน 70% ของราคาประเมินที่ดิน ระยะเวลากู้ 3 ปี คิดอัตราดอกเบี้ยต่ำพิเศษ ปีที่ 1 อยู่ที่ 0.10% ต่อปี ปีที่ 2 อยู่ที่ 0.99% และปีที่ 3 อยู่ที่ 5.99% กรณีบุคคลธรรมดาจำนวนเงินให้กู้ 1-10 ล้านบาท นิติบุคคล 1-50 ล้านบาท คุณวิทัยยังบอกว่าสินเชื่อ SME มีที่มีเงินของธนาคารออมสิน เริ่มเปิดให้กู้ครั้งแรกเมื่อเดือนตุลาคม 63 เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME และประชาชนที่ขาดสภาพคล่องในการทำธุรกิจหรือมีความเสี่ยง สูญเสียที่ดินติดสัญญาขายฝากอย่างไม่เป็นธรรม ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมาก จากที่เตรียมวงเงินโครงการเริ่มแรก 5,000 ล้านบาท ต้องขยายเป็นหมื่นล้านบาท โดยมีผู้ลงทะเบียนขอกู้จนเต็มวงเงินอันในเวลารวดเร็วครับ
สำหรับวงเงินใหม่ 10,000 ล้านบาทนี้นะคะก็จะเน้นช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยวที่ปัจจุบันยังเดือดร้อนอย่างหนักหลังจากท่องเที่ยวต้องหยุดชะงักจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบใหม่ค่ะ